สวัสดีครับผมจีน Viewfinder นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับเรียกว่าเป็นคลิปรีวิวพิเศษครับเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวเองนะครับเพราะว่าหนังยังไม่เข้าเรายังไม่มีโอกาสได้ดูครับผมหมายถึงหนังเรื่องใหม่จาก gdh ครับหนังที่กระแสแรงมากๆนะครับนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องร่างทรงของคุณโต้งบรรจงนั่นเองนะครับ
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
งานที่มีคุณนาฮงจินผู้กำกับชาวเกาหลีที่เป็นเจ้าของหนังเรื่อง The Wailing เนี่ยโอ้แล้วมันสนุกมากๆเนี่ยมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับแล้วก็มาทำหนังซึ่งมันเป็นหนังสยองขวัญแบบไทยที่มีกลิ่นแบบ The Wailing ของเกาหลีนะครับหลายคนอยากดูมากครับแล้วก็อยากรู้ว่ามันขนาดไหนกันแน่วะเพราะว่าทาง gdh เนี่ยพูดตรงๆนะฮะแบบไม่เกรงใจกันคือเขาโม้เอาไว้เยอะมากฮะเขาพูดทั้งโหน่ากลัวขนาดคนดูวิ่งคนเกาหลีบอกว่าดูแล้วอยากจะวิ่งออกมาจากโรงจบสักทีโอ้โชคดีที่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรแบบนี้นะครับเราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะไอ้ที่โปรโมทมาเนี่ยของจริงหรือว่าแค่ราคาคุยวันหนึ่งครับระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยมีแฟนรายการท่านหนึ่งส่งภาพนี้มาให้ผมครับ <laughs> พร้อมกับอวดว่า พี่ผมได้ดูแล้วนะร่างทรงนั่นเป็นเพราะว่าเขาอยู่ที่เกาหลีครับและวันนี้เราต่อสายถึงคุณเกรซครับเพื่อจะคุยกับเขาว่าประสบการณ์ในการชมร่างทรงเป็นอย่างไรครับตอนนี้เราอยู่กับเกรซแล้วนะครับเกรซสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชินครับ
ตอนนี้เกรซอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีครับทำงานอยู่ที่นี่ครับ
โชคดีมากไม่ใช่โชคดีเรื่องโควิดอย่างเดียวนะ
ครับ <laughs> ครับผม
แต่โชคดีได้ดูร่างทรงแล้วด้วยแต่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างกระแสมันมีอะไรบ้างไหมจำนวนโรงอะไรฉายเยอะไหม
ถูกต้องครับ ที่นี่ ที่นี่ฉายเยอะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วที่มีการฉายที่นี่ครับ
อือหือ
แล้วก็ถามว่ากระแสดีไหมอาทิตย์ที่สองนี่เริ่มจะเงียบๆเริ่มจะ drop ลงนิดหนึ่งฮะ
อืม อือหือ
อย่างผมไปดูเมื่อวานก็ทางลงก็มีหกคน
<laughs> อ๋อแต่อาทิตย์แรกเยอะหน่อยใช่ไหม
คนเยอะหน่อยครับอาทิตย์แรกคนเยอะหน่อยครับ
ครับ ที่นั่นเขาฉายเป็นภาษาอะไรอ่ะเป็นภาษาไทยหรือเขาพากย์เป็นเกาหลี
ภาษาไทยเลยครับภาษาไทยเลยฮะแล้วก็มีซับเกาหลี
อ๋อ ครับ
ใช่ครับผม
เอาหนังไทยปกติฉายบ้างไหมหรือไม่ปกติไม่ค่อยได้ฉาย
ปกติถ้าเป็นหนังไทยก็จะเป็นหนังเก่าๆหน่อยฮะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
อืม อือ
จะเป็นหนังเก่าซะส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้าเป็นหนังทั่วไปก็ มีเยอะฮะหนังต่างชาติอะไรก็มาเรื่อยๆอย่าง เมื่อเดือนที่แล้วก็ Fast ก็เข้าโรงแล้ว
ดูยังดูยังดูยัง
ตอนนี้ก็ ดูแล้วครับ
<laughs> แค่นี้
<laughs> แค่นี้
เราจะคุยกันเรื่องร่างทรงเดี๋ยวแม่งหลุดเดี๋ยว
ครับผม
spoil
ได้ครับได้
หลายเรื่องมันเข้าไม่เหมือนว่าที่เมืองไทยมันเปิดโรงไม่ได้ตอนนี้ก็เลยมีปัญหาเนาะแล้วหนังไทยไม่ได้เยอะร่างทรงเข้าแบบเป็นพิเศษหรือว่าเข้าเป็นปกติเลยฮะเขาจะเข้าเป็น
ใช่ครับ ครับ อันนี้ ปกติ
เข้าแบบหลายโรงอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผมปกติหลายโรงครับเข้าทั่วประเทศเลยครับตอนนี้
อือหือ
ใช่ครับ
อืม อ่ะเข้าที่เรื่องมันพอมันพอเล่าได้ไหมว่าเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าตัวอย่างเนี่ยมันไม่ได้บอกอะไรเลย
ครับ ก็เหมือนที่ผมไปดูเจาะตัวอย่างที่พี่จีนทำอะ
อืมอือหือ
ก็เกือบๆ 80% นะตอนนั้น
เฮ้ยจริงว่า
จริงๆอะจริง การถ่ายทำก็พูดถึงการถ่ายทำเลยนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็จะเป็นแบบถ่ายทำเหมือนสารคดีเงี้ยครับผม แล้วก็ไปติดตามชีวิตของร่างทรงเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไปเจอของชีวิตของป้านิ่มซึ่งเป็น คนทรงของย่าป่าหยันเนี่ยครับ
อือหืออือหือ
ก็ติดตามชีวิตของป้านิ่มเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปเจอกับครอบครัวของป้านิ่ม แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้หลังจากนั้นก็ทีมงานก็ติดตามครอบครัวนี้ยาวอะไรประมาณนี้ครับผม
อือหือ เออเขาโปรโมท gdh เขาโปรโมทแบบว่า เกาหลีบอกว่า อยากแทบจะออกมาจากโรงเลยอย่างเงี้ยจริงไหม
ก็มีครับมีอยู่ครับที่ออกมาจากโรงบ้าง
น่ากลัวนะน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็บางคนก็ว่าน่ากลัวนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนบางคนก็บอกว่ามันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เข้ากับประเทศเขา บ้างเงี้ย
คือเช่น คือยังไง
มันมีประเพณีหลายอย่างที่ผมว่า
อ๋อ
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ The Wailing ที่
อือฮึ
ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับเรื่องนี้แต่ว่าถามว่าช่วงผมพูดถึงในหนังเลยได้ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าได้ฮะได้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 
ตอนนี้ ครับผม ตอนแรกๆเนี่ยคือตอนที่ในหนังเนี่ยแนะนำเกี่ยวกับพวก ตัวละครอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างจะ ตัวละครประเพณีวัฒนธรรมอะไรเนี่ย ค่อนข้างจะนานไปนิดหนึ่งช่วงแรกผมคิดว่าในความคิดส่วนตัวนะครับ
อือฮึ อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วก็พอหลังจากเข้ามาที่กลางเรื่องเนี่ยความสนุกก็เริ่มมาเร
อืมิ่
มสนุกมากขึ้นในการสืบสวนในการตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อือฮึ
หลังจากจุดพีคก็มันจะมีจุดพีคแล้วก็พีคอีก
อ่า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 อือฮึ
<laughs> ครับผม แต่ว่าไอ้จุดพีคสุดท้ายเนี่ยในส่วนตัวผมก็ค่อนข้างจะมันพีคเกินไป ในหนังที่ควรจะเป็น
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าถามว่าโดยรวมแล้ว สนุกครับสนุก
แล้วความเป็นหนังผีมันอ่ะมันน่ากลัวเหมือนเราดูพวกลัดดาแลนด์อะไรเงี้ยไหมโปรโมทไว้น่ากลัวมากเลยอ่ะเขาโปรโมทแบบมันจะต้องน่ากลัวสุดๆเลย
ใช่ครับเป็นหนังผีที่ไม่ใช่ผีครับ <chuckles> เราไม่ได้เจอผีเป็นตัวเป็นตนเหมือน
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
คล้ายๆ The Wailing อะครับที่เราไม่ได้เจอเป็นตัวอย่างนั้น
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าเราจะเห็น พฤติกรรมการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างบ่งบอก
อืม
เหมือนในหนังเล่นเกี่ยวกับความเชื่อของเราว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันมีอยู่จริงไหมเงี้ยครับแล้วมันเป็นแค่สิ่งที่เราคิดไปเองหรือว่ามันมีอยู่จริงอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือฮึ ถ้าเกรซเทียบกับ The Wailing อ่ะบางคนเขารู้สึกว่า The Wailing มัน สลับซับซ้อนแล้วมัน มันไม่ผีเท่าไหร่นะนึกออกไหมมันแบบมัน
ใช่ครับ
เป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนี่ยร่างทรงเป็นแบบนั้นไหมหรือว่ามันยังมีความเป็นหนังผีไทยหน่อย
ใช่ครับ ผมว่า ร่างทรงเดินตามทางของ The Wailing มาเลยครับ
อืม
ต้องพูดอย่างนั้นก็มีฉาก ที่พี่จีนพูดในตัวอย่างฉากตอนที่มีการรำตอนที่มีการจัดวิธีฮะ
อ่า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 ครับครับ
ดูปุ๊บ คิดถึง The Wailing ปั๊บเลยฮะ
อ๋อ
เหมือนแบบ โอ้อันนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นการเคารพด้วยหรือเปล่า
อือหืออือหือ
แบบ คล้ายๆกันเลยแต่ว่านี่แค่เป็นของไทยไง
ตอนเราดู The Wailing เนี่ยมันมีฉากที่เขาทำพิธีใช่ไหมที่เขาตีกลองตีอะไรกันอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอมันเป็นเกาหลีอ่ะเราจะงงๆหน่อยแต่พออันนี้มันเป็นไทยเราจะอินขึ้นไหม
อินขึ้นฮะ
ใช่ไหม
ค่อนข้างจะอินขึ้นครับใช่ครับ
อยู่ในเกรดหนังผีด้วยกันที่ gdh ทำมาอันนี้ถือว่าอยู่ใน ความน่ากลัวอยู่ประมาณไหน
ความน่ากลัวในประมาณไหนครับ
เกรซดูเรื่องอื่นๆไหมพวกอะไรลัดดาแลนด์
ดูครับ
ชัตเตอร์แฝดอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนั้นถือว่าน่ากลัวสำหรับเราไหม หรือไม่กลัว
น่ากลัวครับสนุก
น่ากลัวใช่ไหม น่ากลัวใช่ไหม
สนุกครับ สนุกน่ากลัว ถามว่าความน่ากลัวระดับไหนมันเป็นความน่ากลัวที่เป็นอีกแบบหนึ่งครับที่มันไม่เหมือนกับ
อ๋อ
ที่เราจะเจอผีจะๆอะครับ
ฉะนั้นมันไม่มีแบบ
ใช่ครับ
ทางทางทางนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับครับไม่มีครับเหมือนพี่โต้งเขาบอกครับว่า
<laughs> อ่า
มันเป็นแนวใหม่ที่น่าสนใจที่อยากจะทำดูเป็นอย่างนั้นจริงๆครับความน่ากลัวมันเป็น
อือหืออือหือ
ความแบบ เราจะคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นความอันตรายจาก คนคนนี้เขาจะทำอะไร
อืมอืมอืม
ไปบ้างได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย
อือหืออือหือ เขาเรียกว่ามันเกิดความไม่น่าไว้วางใจขึ้นกันใช่ไหมแบบ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนดูตัวอย่างเนี่ยเกรซรู้สึกอยากดูระดับไหนร่างทรงบอกอยากดูมาก
<clears throat> โอ้อยากดูมากครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
มากครับ แล้วก็เพราะว่า ดู The Wailing มาแล้วใช่ไหมครับ
อือหือ
แล้วก็หนังผีไทยที่ ไม่ได้ดูมานานแล้วแล้วผมอยู่เนี่ย
อืมอืม
ไม่ค่อยได้สัมผัสอะไรพวกนี้เท่าไร
อืม อือหือ
แล้วก็ บวกกับว่าพี่โต้งทำครับ
อืมฝีมือแกดีนะ
ฝีมือแกดีครับ
อ่าฝีมือแกดีนะ
แล้วก็ อยากดูมาก
อยากดูมากพอได้ไปดูถือว่าสมหวังเกินกว่าที่หวังหรือว่าผิดหวัง
ความคาดหวังผมว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับไม่เกินกว่านั้นเยอะมากแล้วก็ไม่ได้แย่แต่ถามว่า
อือหือ อือหือ
ก็อยู่ในระดับที่ เออสนุกดีนะอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าไม่มีจุดนั้นก็น่าจะ work กว่านี้นะเพราะ
เอาจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles> แต่ว่าสนุกครับสนุกไม่ได้ว่ามีจุดนั้นแล้วทำให้หนังแย่ไม่ใช่ครับ
มันสำหรับบางคนเนาะมันสำหรับบางคนใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่เขาเล่าบางคนอาจจะเชื่อไม่เชื่อชอบไม่ชอบอะไรแบบนั้นเฉยๆใช่ไหม
ไม่ชอบ จุดนั้นใช่ครับผม คันปากอยากสปอยล์
บรรยาก
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
แกรู้ไหมว่าที่บ้านเราเนี่ยยังไม่มีวันฉายเลยนะ
ใช่ครับ
ยังไม่มีวันฉายเลยยังไม่ได้ลงตารางเลยไม่รู้ gdh เขากลัวจะ มันจะกำหนดโรงมันไม่ได้สงสัยเขาจะคิดอยู่ว่าจะเอาลงสตรีมมิ่งหรือเปล่านะ
ครับ ครับ
เออเคยได้คุยกับคนเกาหลีที่เขาได้ดูไหมกับคนเกาหลีในโรงเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คน เกาหลีนี่ส่วนมากก็คุยกับคนไทยด้วยกัน เสียมากกว่าครับ
อือฮึ ว่าไงมั่ง
เขา แต่บางคนเขาก็บอกว่าก็สนุกนะน่ากลัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็น่ากลัวดีแล้วก็ ในหนังมันก็มีฉากให้ตกใจอยู่นะครับ
อือฮึ เราเห็นในตัวอย่างมันมีไอ้ที่เป็นเขียวๆอ่ะเยอะไหมอย่างนั้นอ่ะ ไอ้แบบที่อะไรวะ ยังไงวะเงี้ยเยอะไหม
ช่วงมีครับมีครับ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ
อ่าฮะ
น่ากลัวนิดหนึ่งครับ
อ่าอ่าอ่า
กับการ ถ่ายช่วงนี้แล้วก็ทำให้เห็นพฤติกรรมบางอย่างหรือว่าสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อือหือ แต่ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าคิดว่าคงจะไม่ได้น่ากลัวขนาด คือเขาโม้ไว้เยอะเราพูดตรงๆ <laughs> เขาโม้ไว้เยอะมากอะว่ามันน่ากลัวมากเลยไงฟังอย่างนี้น่าจะไม่ขนาดนั้นหรอมั้ง
ผมว่าน่ากลัวนะพี่สำหรับคนที่ ค่อนข้างจะกลัวเรื่องนี้นะน่าจะน่ากลัวอยู่แต่โดยส่วนตัวผมก็คือ
อือหือ
ดูหนังผีค่อนข้างจะชอบดูหนังผีก็เลยรู้สึก
อืมอืม
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นทางหนังผีแบบทั่วไป
ใช่ครับใช่ๆต้อง
แบบว่ามีผีมีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใครชอบ The Wailing ชอบแน่นอน
แน่นอนครับ
<laughs> อ่ะนั่นคือ
อืมชอบครับชอบ
Rang Zong นะฮะอยากดูอีกไหมต้องถามแบบนี้ดูแล้วอยากดูอีกไหม
ผมว่าผม
เป็นหนังที่
อยากไปเก็บ อีกอีกอีกนะครับอยากไปเก็บอีกนิดอีกหน่อยเงี้ย ไปเสพบรรยากาศเนี่ยครับ
อือ
ความเป็นไทยความเป็นอะไรก็
อืม
มันอยู่ในนั้นเนี่ย
แสดงว่าบรรยากาศเขาทำดีมากใช่ไหม
ดีครับดี สนุกครับสนุก
สนุกสมราคา
สนุกสมราคาใช่ครับ
บ้านเราผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้ดูในโรงหรือเปล่า
<chuckles>
คิดว่าจำเป็นต้องดูในโรง
ขอให้ได้ดูในโรง
เออจำเป็นต้องดูในโรงไหม
ผมว่าดีครับบรรยากาศได้ครับถ้าดูในโรง
อือฮึ
ใช่ครับจะดีกว่า
นะ เสร็จ
ความ บรรยากาศในโรงบรรยากาศโรงหนังอะไรหลายอย่าง
อ่าฮะ
มันจะ build อารมณ์ได้กว่า
อ่า
ก็มันจะมีฉากบางฉากที่เราดูแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว เกิดอย่างงี้มันเป็นไม่ใช่มันเป็นอย่างงี้แล้วจะทำยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ยพี่ <chuckles>
เออผมกลัวมากเลย คือแบบ อ่ากล้องสารคดีเยอะไหมกล้องแบบ
อ๋อตรงนี้อะพี่
เยอะไหม
มันเป็นการถ่ายทำแบบสารคดี ทั้งเรื่องครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเป็นสารคดีเลยยกเว้นเฉพาะตอนที่ติดกล้องมันก็จะไม่มีการ
อ๋อคือกล้
ขยับเขยื้อนเท่าไร
องหนังทั้งเรื่องเป็นสารคดีหมดเลยเหรอ
ใช่ครับกล้องสารคดีเลย
อ๋อไม่ได้เป็นกล้องคือไม่ใช่ตัดสลับมาเป็นกล้องหลักบ้างนี้ไม่มีเลยเหรอ
ซึ่ง ไม่มีครับ
อ๋อเป็นกล้องของทีมสารคดีทั้งเรื่องเลย
ใช่ครับ
โอ้กูเดาถูก
ต้อง <chuckles> ต้องยกนิ้วให้พี่จีน <chuckles>
แล้วมันมีปัญหาไหมพอเป็นแบบนั้นหรือว่ามันยิ่งสนุก
ปัญหามันอยู่ตรงที่ถ้าบางคนไม่ชอบดูอะไรที่มัน
แกว่งแกว่งหน่อย
ไหว แกว่งๆหน่อย
เยอะ
ช่วงแรกๆผมปรับไม่ค่อยได้ผมเพราะว่า
ๆอืม
สายตา ก็ไม่ได้แก่นะพี่แต่มันก็
อืมอืม
เวียนๆนิดๆใช่ครับแต่ว่าหลังๆมาพอเราเริ่มปรับได้มันก็โอเคขึ้นครับ
ไม่ขนาดไอ้เคยดูไอ้ Cloverfield ไหมที่เป็นมนุษย์ต่างดาวอะที่มันแบบ ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม
เขา ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้น
แต่ก็เป็นกล้องสารคดีทั้งเรื่อง
ครับ ครับ
ฉะนั้นใครที่อยากดูถ้าจะดูตอนนี้ต้องไปดูที่เกาหลีนะ
<chuckles> ใช่ครับ มาได้ครับ <chuckles>
<laughs> อยู่นี่ดูอยู่
เดี๋ยวต้องฉีด แล้ว 2 เข็ม <chuckles>
อยู่ ต้องฉีดแล้วถึงจะไปอยู่ได้นะ เป็นการลงทุนแต่ถ้าการฉีดแล้วสองเข็มที่เมืองไทยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> อ่ะก่อนจะจากกันไป นิดเดียวนิดเดียว
ครับพี่
ฟาสเก้าหนุกว่ะ
<chuckles> เอาจริงไหมพี่
เอาจริงๆสั้นๆไม่เอาเยอะฟาสเก้าหนุกว่ะ
มันก็ ภาคอื่นดีกว่า <chuckles>
<laughs>
แค่นั้นนะ
อ่ะ เอาแค่นี้เอาแค่นี้ถ้าเกิดใครอยากจะฟังเกรซพูดถึง
แค่นี้
Fast 9เพราะว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ดูแต่เกรซดูแล้ว
ก็
คอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวเราจะ call กันอีกรอบหนึ่ง
อย่าเลยนะเดี๋ยวมันจะยาวพี่
<laughs> วันนี้ขอบคุณเกรซมากๆนะครับมีโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะไปดูหนังเรื่องอะไรมาบอกกันด้วยนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่ชิน ครับสวัสดีครับ